ครับวันนี้เราจะมาทำการ เอ่อเซตค่า ตู้ Initial นะครับ เวลาที่จะเข้าหน้าจอเมนูตรงนี้นะ อ่า ให้เรามา ปรับที่ปุ่มตรงนี้นะครับ มีสองปุ่ม นะ ปุ่มข้างใน จะเป็นปุ่มกด เลือกคำสั่งคือโอเค ปุ่มข้างนอกก็จะเป็นปุ่ม เลื่อนเอ่อขึ้นลงนะครับ อ่า ครั้งแรกหลังจากที่เราเปิดเครื่องมาให้เรากดปุ่ม ข้างในนะ ก็จะมา เข้าที่หน้าจอเมนู System Menu นะ ก็จะมาเป็นพวกการ setting ค่าต่างๆ แล้วก็ เช็คเอาว่าต้องการแก้ปัญหาอะไร ตรวจสอบแรม เจ วี เอส Sound ซี อาร์ ที หน้าจอ System แล้วก็หยอดหยอดเหรียญนะ แล้วก็ ระบบต่างๆ ก็ถ้าจะ แก้ไข นะครับ ก็จะมีอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น Game Test อ่าก็กดเลื่อนลงมา แล้วก็เข้า Game Test วานถือกล้องหน่อย ส่องไปที่หน้าจอ Game Test Mode แล้วก็อันนี้นะครับก็จะมาเป็นการปรับแต่ง ถ้าเวลามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการ์ดนะ คือการ์ดเสียการ์ด error เนี่ย ให้เข้ามาที่ตรงนี้ Game Assignment เนี่ย แล้วก็มาปรับการ์ด อาร์ ดับเบิลยู เป็น off นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้ปัญหา ช่องการ์ด error นะ แล้วก็ การตั้งค่า Force Feedback Force Feedback คือ การตั้งค่าพวงมาลัย จะเป็นเรื่องของความหนักนะ นี่เวลาถ้าพวงมาลัยใช้ได้ก็จะ หมุน auto อย่างนี้ Force Feedback สี่นี่คือหนักนะ ก็ให้ลด ให้ลดแล้วก็ให้ลด เมื่อกี้ทดสอบแล้วรู้สึกหนัก เอาแค่หนึ่งพอ ลอง test ดูก่อน โอเค แล้วเวลาที่ออกก็เลือก exit อ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ เข้าหน้าจอการตั้งค่า ของบอร์ด Naomi นะครับ ตู้ Initial D อ่าฉายตรงนี้นิดนึง ที่กล่อง ส่วนตัวนี้นะ วิธีการถอดตัวนี้ นะครับ ให้ไข น็อต สี่แฉกนะ มันจะเป็น เอ่อ ตัวยาวๆ ให้ใช้สี่แฉกยาวๆ ประมาณนี้ นะ ไขเข้าไป ไขแค่สี่ด้าน แล้วดึงสล็อตออกมาตรงๆ มันจะดึงยากหน่อย เพราะว่าข้างล่างจะเป็นสล็อตที่ติดกับแรม จะเป็นช่องสล็อตอีกทีหนึ่ง ให้ดึงตรงๆ ตัวตรงนี้ไม่ต้องไปแกะมันก็ได้นะ ตรงนี้ไม่ต้องไปแกะ และตัวนี้ก็คือเป็นสล็อตเหมือนกัน ถ้าจะถอดตัวนี้ก็คือดึงออกมาตรงๆแรงๆ นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการถอดบอร์ด ส่วนตัวนี้กล่อง จี ดี รอม คือตัวแผ่น แผ่นเกมจะอยู่ที่ตรงนี้ เวลาที่จะ เปิดฝาก็คือหมุน นะครับ หมุน รู้สึกจะหมุน หมุนมาทางด้านนี้ ด้านขวา คือเปิดออกนะ แล้วก็เอาเข้าคือหมุนซ้าย นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ ทั่วไป โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบ จอยพวงมาลัย โอเค แค่นี้ก่อน ถ่ายหรือยัง อืม อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบ เอ่อ ความหนักของพวงมาลัย Force Feedback ความหนืดนะครับ อันนี้ตั้งไว้ที่ระดับหนึ่ง เดี๋ยวลองดูว่าเวลาขับขี่เนี่ยจะเป็นยังไง เวลาที่ เอ่อ รถอยู่นิ่งๆเนี่ยพวงมาลัยจะแข็ง โอเค เบา โอเคครับ แนะนำให้ใช้ Force Feedback ระดับหนึ่ง ถ้าเป็นระดับสี่นะ จะเป็น default ของเครื่องมานะ ก็ จะค่อนข้างหนักมาก หน่วงมือมากเวลาที่จะเลี้ยวหรือว่าอะไร อันนี้เทสดูนะ จริงๆตั้งเป็นศูนย์เลยก็ได้นะ แต่ว่ามันจะไม่มีความหน่วง ลองตั้งเป็นหนึ่งดูแล้วกัน โอเค แค่นี้